ดูในส่วนของกามาวจระโสภณจิต24ใน24ดวงก็คือมหากุศลจิต8มหาวิปากจิต8มหากริยาจิต8ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามาดูว่ามีตัวเลขอยู่ใน มหากุศลจิต8เนี่ยเริ่มก็คือ38ถูกไหมคะ38 38มีอะไรบ้างล่ะใช่ไหม38ก็คือนะ เจตสิก38มหากุศลจิตดวงที่1กับดวงที่2ดวงที่1กับดวงที่2มีเจประกอบ38 38ก็คืออัญญสมานะเจตสิก13มีผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการ มีวิตกวิจารอธิโมกวิริยะปีติฉันทะใช่ไหมคะ ได้แล้วนะ หลังจากนั้นมีอัญญะไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะโสภณะเจตสิก25อันนี้เป็นกลุ่มกุศลแล้วใช่ไหมคะ25มีอะไรบ้างนะคะ ศรัทธา สติ หิริโอตปะ อโลภะอโทสะ ตัตระมัชฌตตา ปัสสัทธิ ละหุตา มุทุตากัมมัญญตาปาคุญญตาอุชุกตา นะแล้วมีอะไรอีกคะวิรติสามมาไหม มาหมดเลยนะวิรติสามคือสัมมา วาจา สัมมากัมมันตา สัมมาอาชีวะใช่ไหมคะ อัปปมัญญาเจตสิกสองคือกรุณา มุทิตา ปัญญาหนึ่งปัญญินทรีย์หนึ่งคือปัญญาครบหมดเลยนะ19 20 21 22 23 24 25ทั้งหมด38ดวง ไอ้นั้นในส่วนของมหากุศลจิตดวงที่1กับดวงที่2มีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่38ดวงอย่างนี้นะคะอัญญะ13โสเจ25อันนี้ดวงที่1ส่วนดวงที่1ดวงที่2ดวงที่3กับดวงที่4มีเจตสิกเข้าประกอบเท่าไหร่นะคะ37ใช่ไหม37นะนี่ ดวงที่3กับดวงที่4 37มีอะไรบ้างคะ13มาได้ไหม อัญญะ13โสเจ มาหมดไหมคะ25มาหมดไหม อันไหนมามั่ง19มาไหมคะ19 3มาไหมวิรติ3ได้ อปมัญญา2มาได้ใช่ไหมคะ ปัญญามาได้ไหมคะ
ไม่มา
อ๋อปัญญามาไม่ได้แล้วดวงที่3กับดวงที่4ไม่มีปัญญา เป็นญาณวิบใช่ไหมคะ อันนี้1 2ญาณ3 3 4ญาณวิบ
ไม่ประกอบด้วยปัญญา
นี่ปัญญามาไม่ได้นะ ต่อไปดวงที่5กับดวงที่6มีเจตสิกเข้าประกอบเท่าไหร่นะคะ37ใช่ไหมคะ37นี่มีอะไรมั่งอัญญะ13มาได้หมดไหม มาได้หมดไหมคะ หมดไหมคะ จิตเป็นอุเบกขาหรือเป็นโสมนัส เบกขาเว้นปีติไหมคะ เพราะว่า อัญญะ13เว้นปิตินะไม่มีอุเบกขา มันเป็นอุเบกขาเว้นปิติ โสเจมาเท่าไหร่19ครบนะ19วิรติ3มาได้ไหมคะ ได้อปมัญญา2ได้ปัญญามาได้ไหม ดวงที่5กับดวงที่6เป็นญาณ3หรือญาณวิบ มาได้ อย่างนี้ค่ะ
ปัญญาสัมปยุตตะ
ดวงที่7กับดวงที่8มีเจตสิกเข้าประกอบเท่าไหร่คะ36ไหม36 36มีอัญญะ12ไหมคะ เว้นปิตินะคะ เป็นอุเบกขาใช่ค่ะคุณลุง อัญญะ โสเจ โสสา19นะวิรติ3มาไหม วิรติ3มาได้ อัปปมัญญา2ได้ไหมคะ2มาไหม กรุณามุทิตา มาได้นะคะ ปัญญามาได้ไหมคะ
ปัญญาวิบ
ไม่มา
ปัญญาวิบ
สลับกัน นี่นะ สามวิบ สามวิบ นะคะ
ปัญญา ไม่ประกอบ
พอจำได้ไหมคะ คุ้นๆนะคะ คุ้นๆฉันเคยรู้จักกับเธอแล้ว <laughs> ทีนี้เอามาจิตดวงใหม่ค่ะ จิตดวงใหม่ มหาวิบาก มหาวิบากดวงที่1กับดวงที่2อันนี้มกุนะ มกุ8นี่ม ม วิ8ดวงที่1กับดวงที่2มีเจเข้าประกอบ33นะ เริ่ม33 33นี้ มีอะไรมั่งเป็นสีแดงใช่ไหมคะ อัญญะมาหมดไหมอัญญะมาหมดนะ อัญญะมา13เลย โสสา โสภณเจตสิก25มีโสสา19